ผม วิธีการจะใส่ตะแกรงกันหนูนะครับ เดี๋ยวนะครับผม นี่คือตะแกรงกันหนูครับ ซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับผมที่ผมไม่มีขายนะครับ วิธีใส่นะครับ ก็แกะกิ๊บออกนะครับ แค่ครึ่งเดียวนะครับของหน้ารถนะครับ ของครึ่งเดียวยกออกมานะครับ ก็จะเห็น ปล่องตะแกรงสองช่องนะครับผม ใส่ปิดเข้าไปได้เลยครับ ตัวนี้ก็จะสอดใส่เข้าไป สอดใส่เข้าไปแกะกาวออกนะครับ จะมีสองข้างนะครับผม ล่างบนไม่ต้องขันน็อตได้เลยครับผมแกะกาวออกแล้วก็ไปติดได้เลย ครับครับผมในการติดตั้งก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปสองช่องนี้นะครับ ป้องกันพวกสัตว์เลื้อยคลาน เช่น หนู หรือพวกงูก็ได้นะครับ ชอบเข้าสองช่องนี้ครับผม เพราะว่าสองช่องนี้จะเป็นการระบายอากาศ ให้เข้าออกเวลามีคนอยู่ในรถ หายใจได้นะครับผม โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวประกอบเข้านะครับ ใส่กิ๊บเข้าไปก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับผม